เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะแก๋งผักกูดใส่ป๋าน้ำห้วยนะเจ้า กุ้งน้อยป๋าน้อยเนาะ ซื้อมาจากตลาดนะเจ้า เปิ้นไปใส่บอมกั๋นมานะเจ้า มีทั้งกุ้งทั้งป๋าเนาะ ผักกูดก็มาเด็ดมาใส่นะเจ้า เรียบร้อย ไปดูในส่วนเครื่องแก๋งนะ เครื่องแก๋งบ่มีหยังนักนะเจ้า มีหอมกระเทียมเนาะ พริกหนุ่มใส่ครกลงไปนะเจ้า ตามด้วยกะปินะเจ้า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า ขาดบ่ได้ก็น้ำปลาฮ้านะเจ้า เทใส่ลงไปเยอะๆ นะเจ้า โขลกเครื่องแก๋งให้ละเอียดเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็ย้ายไปหน้าเตานะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ตักเครื่องแก๋งที่เฮาตำตะกี้ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า น้ำเดือดบ่ลดบ่ลดก็ใส่ผักกูดลงไปนะเจ้า ยอดผักนะเจ้า กำเดียวก็สุกนะเจ้า รอผักสุกผักเปื่อยสักกำนึ่ง เฮาก็จะใส่ส้มลงไปนะเจ้า ใส่น้ำมะนาวเนาะ ตามด้วยป๋าน้อยกุ้งน้อยนะเจ้า แดงจังคองนะเจ้า <laughs> ผักกูดกับป๋าน้ำห้วยนี่ของคู่กั๋นนะเจ้า สุกเรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ